หม่อมย่าอ่อนที่กลายเป็นผู้อาวุโสไม้ใกล้ฝั่งได้รับจดหมายปริศนาเขียนสาปแช่งตระกูลจุฑาเทพ พวกจุฑาเทพผิดสัญญาขอให้ล่มจมล่มสลาย อีกด้านเพราะความฝันประหลาดของลออจันทร์ หญิงสาวที่เต็มไปด้วยปริศนาตัดสินใจบินกลับมาประเทศไทยเพื่อสมัครเป็นเลขานุการของภูธเนศเพื่อจุดมุ่งหมายบางอย่าง ลออจันทร์อาสาร่วมในโปรเจกต์พิเศษของภูธเนศเพื่อสร้อยอัจนาจักระและค้นหาความจริงที่มีหม่อมราชวงศ์ธราธรลุงของภูธเนศเป็นผู้นำไขความลับนับพันปีซึ่งในอดีตเคยรับหน้าที่หัวหน้าทีมสำรวจโบราณสถานและเป็นชุดขุดบูรณะซากเมืองไพลินที่มีความเกี่ยวข้องกับสร้อยอัจนาจักระ ด้านเจ้าชายสัตตรัศมีต้องการหาความจริงเรื่องอาถรรพ์ที่เกิดจากสร้อยเป็นคำสาปคำต้องห้ามหรือเป็นฝีมือพวกกบฏที่ต้องการสั่นคลอนราชบัลลังก์เวียงภูคำจึงเดินทางมาที่วังจุฑาเทพลออจันทร์ได้โอกาสเข้าไปในวังจุฑาเทพกับภูธเนศและได้พบทวดอ่อนพร้อมๆกับเข้าใกล้ความจริงเกี่ยวกับความลับของสร้อยอัจนาจักระภูธเนศตัดสินใจขอคบลออจันทร์ในฐานะคนรักในขณะที่อันตรายจากกลุ่มคนที่มองไม่เห็นทำให้ลออจันทร์ตกเป็นเป้าด้านหม่อมราชวงศ์ธราธรสืบค้นต้นตอเรื่องตำนานเวียงภูคำ และไพลินดวงตาที่สามเพิ่มเติมโดยเฉพาะคำเล่าลือถึงเจ้าศรีวิไลและเจ้าอาทิตยวงศ์ ภูธเนศยิ่งหลงรักและผูกพันกับลออจันทร์มากขึ้นทุกๆวันเป็นโอกาสให้ลออจันทร์ได้เข้าใกล้สร้อยอัจนาจักระแต่การแอบคบกันของทั้งคู่ถูกเปิดโปงจนกลายเป็นข่าวลือและความสัมพันธ์กับวีนาก็เหมือนจะถึงจุดแตกหักเพื่อนสนิทที่ไว้ใจ อาจเป็นคนที่ทำให้ลออจันทร์ตกอยู่ในอันตรายภูธเนศกับลออจันทร์เปิดตัวคบกันอย่างเป็นทางการแต่ความสัมพันธ์กับเพื่อนรักอย่างซันถูกจับตามองจากภูธเนศและเรื่องราวลึกลับก็ได้เกิดขึ้นเหมือนเป็นสัญญาณเตือนว่าคำสาปใกล้จะวนครบ สิบแปด ปีอีกครั้งในขณะเดียวกันวรนุช ยังไม่ล้มเลิกแผนการที่จะกำจัดลออจันทร์ออกจากชีวิตภูธเนศพร้อมๆกับได้เจออาถรรพ์ลี้ลับคำสาปเวียงภูคำลออจันทร์กับซันวางแผนชิงสร้อยอัจนาจักระในวันมั่นของกันธิกากับผู้พันวชิระทั้งที่รู้ว่าเสี่ยงมากและอาจทำให้ทั้งคู่ถูกไล่ล่าจากเจ้าชายสัตตรัศมีกับภูธเนศแต่ลออจันทร์ไม่มีทางเลือกเพราะภารกิจนี้ต้องเดิมพันด้วยชีวิตเท่านั้นภูธเนศทั้งเสียใจทั้งเจ็บปวดที่รู้ว่าลออจันทร์หลอกใช้เขาเป็นเครื่องมือในการโจรกรรมสร้อยอัจนาจักระเท่านั้น ลออจันทร์ต้องการพิสูจน์ว่าเธอและซันไม่ได้เป็นคนของฝ่ายกบฏ โดยการนำสร้อยอจนาจักระกลับไปเวียงภูคำ เพื่อสืบหาเครือข่ายของพวกกบฏตามที่รับปากกับเจ้าชายสัตตรัศมี โดยมีซันร่วมเดินทางไปด้วย ลออจันทร์นำสร้อยอจนาจักระไปส่งมอบตามแผนเดิมที่วางไว้ โดยทีมของเจ้าชายสัตตรัศมีสะกดรอยตามไปตลอดทาง การบุกทลายกลุ่มกบฏเป็นไปอย่างดุเดือด ลออจันทร์ถูกช่วยให้ออกมาได้ แต่ซันกลับหายตัวไป ลออจันทร์เสียใจมากที่พาซันไปเสี่ยงอันตราย ทั้งที่ซันช่วยเหลือเธอมาตลอด และไม่ได้รู้ถึงแผนการที่ถูกวางไว้ ภูทะเนศกับลออจันทร์รวมถึงเจ้าชายสัตตรัศมี ร่วมกันสืบค้นความจริงจากสมุดบันทึกเก่าแก่ โดยมีจุดประสงค์ คือต้องการจะนำดวงตาที่สามซึ่งอยู่ที่สร้อยอจนาจักระ กลับไปประดับที่เหนือเศียรพญาตรีเนตรตามที่เคยเป็นมา โดยมีธราธรและรณภูมิ มาร่วมกลุ่มไขปริศนาของสร้อยอจนาจักระที่เวียงภูคำ และได้พบคำใบ้ปริศนาที่จะนำทางไปสู่เทวสถานโบราณ การเดินทางทำภารกิจได้เริ่มขึ้น เจ้าชายสัตตรัศมีนำทีมออกเดินทางสู่วัดเจดีย์สามยอด โดยมีภูทะเนศกับลออจันทร์ตามไปด้วย เพื่อค้นหาเทวสถานโบราณ แต่เริ่มมีอุปสรรคมากขึ้น หมอฉัตรเกล้า ลูกชายของหม่อมราชวงศ์พุทธิพัฒน์ตามมาสมทบกับทุกคน และทีมสำรวจได้พบกับสิ่งที่ไม่คาดคิด ลออจันทร์ยืนยันที่จะเข้าป่าอาถรรพ์ที่เต็มไปด้วยอันตรายรอบด้าน โดยเฉพาะภัยจากสิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็น เลยทำให้ภูทะเนศกับลออจันทร์กลับมาเริ่มผูกพันกันมากขึ้น ลออจันทร์นำทีมเข้าสู่เมืองพิมพา สถานที่ลี้ลับซึ่งไม่เคยมีใครรอดออกมาได้แม้แต่คนเดียว ภูทะเนศและลออจันทร์ร่วมมือกันฝ่าฟันอันตรายที่มองไม่เห็น เพื่อรักษาชีวิตของทุกคนในทีม ที่สำคัญคือการบรรลุเป้าหมายแก้คำสาปพันปี ที่เกี่ยวข้องกับสร้อยอจนาจักระ สมบัติล้ำค่าตามตำนานเวียงภูคำ องค์ตรีเนตรสำแดงฤทธิ์ทำให้ชีวิตทุกคนแขวนอยู่บนเส้นด้าย ลออจันทร์ได้ค้นพบความลับเรื่องต้นตระกูลของตัวเอง โดยเฉพาะปมปริศนาที่เกี่ยวข้องกับตระกูลเทวพรหมและจุฑาเทพ ซึ่งนำมาสู่บทพิสูจน์ที่ลออจันทร์ต้องผ่านไปให้ได้ โดยมีภูทะเนศคอยช่วยเหลือให้คนรักได้ค้นพบความจริงเรื่องชาติกำเนิด ทางเทวพรหมไม่ยอมรับในตัวลออจันทร์ โดยเฉพาะเทวพันธ์ที่ยืนยันหนักแน่นไม่เชื่อในสิ่งที่ลออจันทร์พูด ครอบครัวภูทะเนศจึงช่วยสืบหาหลักฐานยืนยัน ที่จะทำให้ลออจันทร์ผู้หญิงที่รักได้คืนกลับสู่ตระกูลที่แท้จริง